ได้แสดงถึงเกี่ยวกับจิต ว่าจิตนี้มีความสำคัญ จิตดวงเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่ต่างๆกัน กิจของจิตนั้น มีอยู่ 14 อย่างด้วยกัน นั่นคือ ปฏิสนธิจิต นำไปเกิด ภวังคจิต และจิตที่ แยกหน้าที่ต่างๆ คือ จิตที่ชื่อว่า ปัญจทวา ราวัชนะจิตธรรมวัชนะ จิตที่ รับอารมณ์ใหม่ ปฏิฉันนะ มี 14 อย่าง เริ่มตั้งแต่ปสนธิ อวัชนะ อปฏิสนธิภวังค์อวัชนะ ปฏิฉันนะ สัมปติฉันนะ สันติรณะ โวทัพนะ จะทำหน้าที่ ในด้านชวนะ ตถารมณะและกัจจุติจิต 14 อย่าง ลองทบทวนดูอีกทีหนึ่งว่า 1. ทำหน้าที่ เกิด หรือ ปฏิสนธิ ทำหน้าที่ ภวังค์คือรักษา ภพชาติ ทำหน้าที่ อวัชนะ คือการได้เห็นการได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสธรรมอารมณ์5อย่าง รวม8อย่าง ทำหน้าที่ สัมปติชนะรับอารมณ์ใหม่ ทำหน้าที่สอบสวนอารมณ์คือสันติรณะ ทำหน้าที่โวทัพนะ ทำหน้าที่ ชวนะหรือเสพอารมณ์ และทำหน้าที่หน่วงอารมณ์คือตถารมณะและทำหน้าที่ จุติหรือตาย 14 อย่าง ด้วยจิตดวงเดียวเท่านั้นแหละ แต่ในพระสูตรสูตรนี้ ท่านกล่าวถึง จุติจิต คือขณะที่ จิตนี้ จะเคลื่อนย้าย ไปยังภพใหม่ ขณะจิต ที่สำคัญ คือจิตที่ก่อนจะตายนั่นนะ คือจากรับอารมณ์ มีสามอย่าง ได้แต่คติอารมณ์ นิมิตอารมณ์ และคติ ว่าจะไปเกิดที่ไหน ทำกรรมอย่างไรบ้างด้วย การทำกรรมนั้น ด้วย วิธีการอย่างไร ณ จิตที่ จุตินี้ ก็จะพาไป ยังสุคติ หรือสุคติทุคติหรือสุคติ โดยอาศัยกรรม ในพระสูตรสูตรนี้กล่าวว่า ถ้าบุคคลรู้ว่า ก่อนจะตาย ยึดมั่น ในอนุและบัญชนะ คือนี่เป็นหญิงนี่เป็นชาย แขนขา ส่วนต่างๆนั้น เกิดกำหนัดขึ้นมา เกิดตัณหาขึ้นมา และบังเอิญก็ตายในขณะนั้นด้วย จิตเต สังกิริเถ ทุกขติปฏิกังขา จิตที่ เศร้าหมอง เพราะกิเลส ก่อนตาย ย่อมไปสู่ ทุกขติ โทสะโมหะในขณะนั้นก่อนตายนั้น พาไปสู่สองอย่าง นั่นคือเดรัจฉานกับนรก ในขณะจิตนี้ ถ้าเราศึกษาดูแล้วไม่ได้เกี่ยวข้อง กับ ความยิ่งใหญ่ ยศถา บรรดาศักดิ์ ความร่ำความรวย ไม่ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวกับขณะจิตนั่นเอง เราจะเห็นว่า พระองค์ตรัสว่า หาก วิญญาณตะกะตะกรามยินดี ในนิมิตในอนุพยัญชนะในรูป ที่น่าดูน่าชมนั้น ตะกรามด้วยความยินดี ถ้ายังไม่ตายก็ตั้งอยู่ได้ สั่งสมเกรดกันไป ทำดีมั่งไม่ดีมั่งแต่ ถ้าบังเอิญ ตายในขณะ หรือสมัยนั้น ข้อที่บุคคลจะเข้าถึงได้ คือนรก หรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง มี ข้อสังเกตว่า ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ แต่ไม่ได้เป็นทุกอย่างนะไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกรายไป เป็นฐานะที่จะมีได้ แต่ถ้าไม่เป็นฐานะที่มีได้นี่คืออะไร ที่ เกิดกำเนิดขณะนั้นยังไม่ตาย นะ ที่เป็นฐานะที่มีได้นั้นก็คือ อาจจะไม่ตกนรก อาจจะไม่เป็นเดรัจฉานก็ได้ ถ้า มี กรรมอื่นๆที่แรงกว่า แย่งไป ให้ผลซะก่อน ก็เป็นฐานะที่จะรอดตัวไปได้ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลทำอนันตริยกรรม เช่นฆ่าบิดามารดา เป็นต้น แต่ยังไม่ตายนะ หลังจากนั้น ก็ไปเห็นรูป มาไปติดในอนุพยัญชนะ เกิดตัณหาราคะขึ้นมาเกิดตายในขณะนั้น จะแย่งเข้ามาทำที่ คืออนันตริยกรรมพาไปตกนรกเสียก่อน แซงหน้า ไปก่อน แต่แน่นอน โอกาสต่อไปกรรมนั้นก็จะตามเข้ามา อันนี้คำอธิบายนี้กล่าวไว้ว่า บุคคลที่ก่อนจะตาย หรือกำลังจะตายนั้น ถ้ามี โรค ตัณหาตายในขณะนั้นพอดี ก็จะตกมีคติสองอย่าง คือไม่นรก ก็สัตว์เดรัจฉาน แต่อาจจะรอดตัวไปได้ก่อนถ้ามีกรรมอื่นเข้ามาแซง เป็นฐานะที่จะมีได้ พระองค์ทรงเห็นโทษอันนี้ จึงกล่าวว่า ถ้าบุคคลจะรู้ว่า จะต้องตกนรกอย่างนี้ เป็น ตาที่เห็น จะดีกว่า เพราะการที่ทำลายดวงตาก็ดี มันก็เป็นไปในชาติเดียว แต่การตกนรก เป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น นานแสนนาน เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า เห็นโทษ ของการ ปฏิเข้าไปปฏิสนธิ ด้วยความเป็นสัตว์ก็ดีตกไปนรกก็ดี มันเป็นทุกข์นานเหลือเกิน ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ การทำลายชีวิตร่างกาย โดยเข้าใจผิดอย่างนั้นก็ยังมีโทษน้อยกว่า อาจจะนำส่วนนี้มา พิจารณาแล้ว เรา ดวงสุดท้ายนั้นนะ มีความสำคัญ สิ่งใดก็ตามที่เราแสวงหาตั้งแต่เกิดมาจน แก่จนเฒ่า ก่อนจะตาย เราเกิดโลภะ โทสะ โมหะขึ้นมา นรก และเดรัจฉานนั้น เป็นฐานะที่ จะมีได้ ทีนี้เรามาดูตรงกันข้าม ก่อนที่จะตายนั้น เราไปจิตของเรา สะอาด นึกถึง ประกอบด้วย อโลภะ อโทสะ อโมหะ จิตสะอาดในขณะนั้น คติที่อันพึงหวังได้ก็คือ มนุษย์ และเทวดาชั้นสูง ถ้าเป็นมนุษย์เกิดมาก็เกิดด้วยติเหตุ สามารถจะบรรลุธรรมได้ในชาตินั้น ความ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงในพระสูตรนี้ ทำให้เรา ประมาทไม่ได้ ประมาทอย่างไร ประมาทในวัย ประมาทในความไม่มีโรค ประมาทในธรรม ไม่ศึกษาบุญธรรม ก็การที่เราจะระลึกถึงบุญกุศลที่ <coughs> ก่อนที่เราจะสิ้นชีวิตนั้น มันจะต้องมีเหตุมีผล ตามสมควร สั่งสมไว้ตามสมควร ถ้าคนทำแต่บาปตลอดเวลานั้น การที่จะทำให้จิตเป็นบุญเป็นกุศล ก็ เป็นสิ่งที่ยาก ในพระสูตรสูตรนี้ พระองค์ตรัสว่า เรื่องทั้งหมดที่สิ้น ที่ ไปติดในอนุ และพยัญชนะ จนทำให้ตกนรกหรือเป็นเดรัจฉานนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ก็เพราะ ถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นรูปก็ติดใจ ก็เพิ่งรู้ว่ารูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ แม้ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้า เราได้ศึกษาอย่างนี้ โอกาสที่ เราจะ รอดพ้นจาก นรกและเดรัจฉาน ก็เป็นฐานะที่ จะมีได้ พระสูตรสูตรนี้ พระองค์ทรงแสดงว่า ไม่ประมาท พึงศึกษาธรรมะของพระองค์ ให้เข้าใจ ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ถ้าเราศึกษาอย่างนี้ ความติดใจ หลงไหล หรือความเกลียด โลภะโทสะ ก็จะลดลง อย่างน้อยที่สุด ก็ทำให้เรารอดพ้นจาก นรก และเดรัจฉาน ให้เกิดเป็นมนุษย์ ก็จะได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรม มานี้ มีในคำสอนของพุทธศาสนาเท่านั้น เป็นพระธรรมคำสอนที่ นำออกจากทุกข์ เป็นคำสอนที่ สูงสุด นำพ้นจากทุกข์ได้จริง มีในศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่ เราภูมิใจว่าเป็นศาสนา ประจำชาติไทย ทำให้เราภูมิใจว่า เราได้เกิดเป็นชาวพุทธ ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระองค์ ครับต่อไปเราจะมาศึกษาพระสูตรสูตรหนึ่งขอเชิญอาจารย์สุรภาน
ค่ะพระสูตรต่อไปชื่อว่าปฐมหัตถปาทปัพพสูตร ว่าด้วยข้อมือข้อเท้าเปรียบเทียบกับอายตนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งสองมีอยู่ การจับและการวางก็ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งสองมีอยู่การก้าวไปและถอยกลับก็ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายมีอยู่การคู้เข้าและเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อท้องมีอยู่ ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุมีอยู่สุขและ ทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย นะก็ทำนองเดียวกันนะเมื่อใจมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉะนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งสองไม่มีการจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งสองไม่มีการก้าวไปและถอยกลับก็ไม่ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายไม่มีการคู่เข้าและเหยียดออกก็ไม่ปรากฏ เมื่อท้องไม่มีความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏ ฉันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อจักษุไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยนะเช่นเดียวกับ มีรถไม่มีกายไม่มี เมื่อใจไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกัน จบปฐมหัตถปาท ปัพพสูตรที่9มีวินิจฉัยอยู่ ว่า <coughs> บทว่าหัตเถสุภิกขเวสติความว่าเมื่อมือมีอยู่ นะคะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ปฐม หัตถปาฐะ ปัพพสูตร ว่าด้วยข้อมือ ข้อเท้า เปรียบเทียบกับอายตนะ อายตนะ คืออะไร การสืบต่อ ของวัฏฏะ อายตนะก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นอายตนะภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ เป็น อายตนะภายนอก ทั้งสองอย่างนี้ เกิดขึ้น เพื่อ เป็นที่อาศัยเกิดของ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ โลกทั้งโลกเกิดขึ้น เพราะการได้เห็น การได้กินการได้กลิ่นการได้รสการได้สัมผัสและธรรมารมณ์ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วโลกต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น การเกิด แก่ เจ็บตาย ก็จะไม่มี ไม่เกิดขึ้น พระองค์ทรงเปรียบเทียบ ด้วยมือและเท้า ทำให้เกิดการเคลื่อนไหว ไปไปมามา ก็เหมือนตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ พอเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อ อายตนะนั้น เกิดขึ้นได้ เพราะนามรูป เป็นปัจจัยจึงเกิด สลายตนะ เจตสิก รูปนั้นคือ รูปที่เกิดขึ้นครั้งแรก คือ อัจฉริยวัตถุ และกายวัตถุ ก็เจริญเติบโตขึ้นมา นามรูปเป็นปัจจัยเกิดสลายตนะคือตา เกิดมาเพื่อที่จะมา รับผลของกรรมทั้งสิ้น ทำให้ บุคคลที่ไม่เข้าใจก็สืบต่อ ให้ยาวนานขึ้นไป เพราะสลายตนะ เป็นปัจจัยจึงเกิดผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เวทนานั้นคือสุขทุกข์ ถ้าเวทนาห้าก็ โทมนัสและโสมนัสและ อุเบกขา ก็เป็นการให้ผลที่แสดงเห็นว่าเราทำอะไรก็ตามทั้งหมดนี้ปรารถนาอย่างเดียวขอให้ประสบแต่ความสุข ก็ลงมาย่อที่ ความสุขแต่ถ้าไม่ สร้างกุศลก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ก็มาแสดงให้ผลว่าอันนี้คือสุขอันนี้ทุกข์ แต่เพราะไม่เข้าใจก็ไปติดอยู่ในสุขไปเกลียดอยู่ในทุกข์ก็เป็นการสร้างกรรมใหม่ เพื่อ เรียกหรือเรียกว่า ปัจจุบันเหตุ โดยปัจจุบันเหตุได้เคยทำให้เกิดอนาคตผล ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะวันนี้รายการศึกษาธรรมนำสุขก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลา 14 นาฬิกานะคะด้วยหัวข้อเรื่องต่อไปคือทุติยหัตถปาทปัปปสูตรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ